ผิดไหมนะคะที่ผู้หญิงจะมีความต้องการทางเพศที่มากกว่า และมักจะโดนตีตราว่าเป็นคนที่สำส่อนหรือว่าเป็นผู้หญิงที่ไม่ดี ในขณะเดียวกันนะคะ เมื่อเป็นผู้ชายเนี่ยก็มองว่าเป็นเรื่องปกติ หลายๆคนนะคะก็อาจจะมีความเชื่อที่ว่าผู้ชายเนี่ยมีความต้องการทางเพศมากกว่าผู้หญิง ซึ่งก็ไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงเสมอไปนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความเข้าใจเรื่องของความต้องการทางเพศที่ไม่ได้จำกัดแค่เรื่องของเพศใดเพศเดียวเท่านั้นค่ะ เพศนะคะไม่ได้เป็นตัวจำกัดค่ะว่าจะมีความต้องการทางเพศสูงหรือว่าต่ำค่ะ หลายๆคนนะคะอาจจะมีความเชื่อด้วยซ้ำว่าผู้หญิงไม่ควรจะต้องมีความต้องการทางเพศด้วยซ้ำซึ่งก็ไม่จริงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนนะคะก็สามารถที่จะมีอารมณ์ทางเพศได้เหมือนกันค่ะการที่เราจะมีความต้องการทางเพศสูงนะคะก็มีปัจจัยหลายๆอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่างกายจิตใจหรือว่าการเลี้ยงดูค่ะสำหรับร่างกายนะคะก็ต้องดูว่าเราเป็นคนที่มีสุขภาพเป็นยังไงนะคะฮอร์โมนเนี่ยเป็นยังไงเช่นเดียวกันค่ะสำหรับจิตใจนะคะก็ต้องดูว่าเรามีความเครียดความกังวลความสบายใจความพึงพอใจหรือแม้แต่ความมั่นใจในตัวเองมากน้อยแค่ไหนค่ะและสุดท้ายนะคะเรื่องของการเลี้ยงดูค่ะเราก็ต้องมาดูนะคะว่าสภาพแวดล้อมที่เราเติบโตขึ้นมาเนี่ยมีการปิดกั้นหรือว่าเปิดเผยเรื่องเพศมากน้อยแค่ไหนค่ะในบางสังคมนะคะอาจจะมีการปิดกั้นมากทำให้เรารู้สึกว่าเรื่องเพศเนี่ยเป็นเรื่องต้องห้ามเป็นเรื่องสกปรกมากๆก็อาจจะทำให้เรากดอารมณ์ทางเพศเราจนทำให้เราเนี่ยมีความกลัวอาจจะทำให้เราไม่มีอารมณ์ทางเพศเลยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วแบบไหนนะคะเราถึงจะรู้ได้ว่าเราเนี่ยมีอารมณ์ทางเพศสูงกว่าปกติเราต้องเทียบกับตัวเองว่ามันเยอะขึ้นกว่าปกติไหมหรือว่าน้อยลงกว่าปกติที่เราเป็นหรือเปล่านะคะหลายๆครั้งเนี่ยคนที่มีอารมณ์ทางเพศสูงเนี่ยก็อาจจะต้องดูว่าสูงขนาดไหนสูงจนกระทบชีวิตประจำวันไหมสูงจนทำให้เรารู้สึกว่าหมกมุ่นไม่สามารถทำเรื่องอื่นๆได้เลยอันเนี้ยก็ถือว่าผิดปกตินะคะควรจะไปพบแพทย์ค่ะ ผู้หญิงหลายๆคนนะคะก็อาจจะรู้สึกว่าการที่เรามีอารมณ์ทางเพศสูงเนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดนะคะหรือว่าการช่วยตัวเองก็เป็นเรื่องที่ผิดเช่นเดียวกันนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะมันเกิดจาก3ปัจจัยค่ะอย่างแรกนะคะก็คือเรื่องของสังคมค่ะที่มองว่าเรื่องเพศเป็นเรื่องสกปรกเป็นเรื่องต้องห้ามนะคะอย่างที่2นะคะก็คือเรื่องของศาสนาค่ะที่มองว่าเรื่องเพศเป็นเรื่องที่ผิดบาปค่ะและอย่างสุดท้ายนะคะคือเรื่องของการตีตราค่ะว่าคนที่มีอารมณ์ทางเพศหรือความต้องการทางเพศเนี่ยเป็นคนที่ร่านหรือว่าเป็นคนที่สำส่อนค่ะที่ผ่านมาเนี่ยมีคนเข้ามาปรึกษาวันเยอะมากๆนะคะหลังจากที่มีเพศสัมพันธ์แล้วก็รู้สึกผิดค่ะรู้สึกว่าตัวเองเสียบริสุทธิ์ก็ต้องบอกนะคะว่าความคิดเหล่านี้เนี่ยมันเกิดจากการที่เรามีคำนิยามว่าเสียพรหมจรรย์ค่ะคำว่าพรหมจรรย์นะคะถ้าเกิดแปลตรงตัวเนี่ยมันก็แปลว่าบริสุทธิ์แปลว่าดี หลาย ๆ ครั้งพอเราบอกว่าเราเสียพรหมจรรย์มันเลยกลายเป็นว่าเป็นการเสียบริสุทธิ์เสียความดีงามค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยสำหรับนักเพศวิทยาเองนะคะ เราจะไม่เรียกคำว่าพรหมจรรย์อีกต่อไปค่ะ เราจะเรียกว่าเยื่อไฮเมนเท่านั้นนะคะ เพราะเรามองว่าสิ่งนี้เนี่ยไม่ได้เป็นตัวกำหนดนะคะ ว่าเราเป็นคนที่บริสุทธิ์ไหมเราเป็นคนที่ดีจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าการที่เรามีเพศสัมพันธ์หรือว่ามีการช่วยตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกเลยค่ะ ว่าเราจะเป็นคนยังไง หรือว่าให้ค่ายังไงกับตัวเราเองค่ะ